สวัสดีครับ พี่น้องทุกทุกท่าน ผม Toy Kuwan นะครับ พบกันวันนี้วันอังคารที่สามเมพฤษภาคม สองพันห้าร้อยหกสิบห้า รายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยนะครับ วันนี้ Toy Kuwan ขออนุญาตรายงาน เกี่ยวความคืบหน้าเกี่ยวกับ การทำ ห้องน้ำ อ่าแล้วก็ที่พักคนสวนนะครับ แรกเริ่มเดิมที แบบออกมาคืออยู่หลังศาลาพบสุข แต่พี่ตุ้ยบอกว่าไม่ได้ มันดูไม่ดีที่ทำแบบนั้นสืบเนื่องจากว่า อ่าที่เราไม่พอแต่บางแต่ว่าที่เรามีเยอะ ก็เลยให้ย้ายให้แยกตัวออกต่างหากเลยคือนี่แหละครับพี่น้องดูนะครับ แยกตัวออกเลยคือนี่แหละครับ เรากำลัง อ่า พี่น้องดูนะครับ ห้องน้ำชายหญิง ฝั่งละสามห้องนะครับห้องน้ำชายหญิงฝั่งละสามห้อง พี่น้องดูดูความแข็งแรงนะครับนี่แค่ห้องน้ำแต่ว่าเหล็กนี่โอ้โห อย่างใหญ่เลยเดี๋ยวให้พี่น้องดูนะครับ นี่นะครับ อ่า วันนี้เราจะเทก้นหลุม นะครับเทตะแกรง เทก้นหลุมแล้วก็เทตอหม้อเลยหลังจากนั้นจะเทตอหม้อเลยเพราะว่า เอ่อ จากการวางแผนงานอันรวดเร็วของพี่ตุ๋ยก็เลยทำให้งานออกมาเร็วขึ้นพี่น้องดูนะครับ กว้างสี่เมตรยาวสิบสี่เมตร เห็นไหมครับ ห้องน้ำชายหญิงแยกกันนะครับห้องน้ำหญิงเดินมาก็จะห้องน้ำหญิงแล้วก็จะเป็นห้องน้ำชาย เรากำลังเทปูน พี่น้องดูเห็นใครไหมครับ <laughs> เห็นใครอยู่ใน อยู่ อยู่ใต้ต้นไม้นะครับต้นลีลาวดีเนาะ บางคนก็เรียกลั่นทมแต่เดี๋ยวนี้เขาเรียกต้น ลีลาวดีแล้วพี่น้องดูครับ ฮ่า วันนี้เราจะเท ปูนกำลังเทปูนนะครับเทก้นหลุมเสร็จเราเทตอหม้อพรุ่งนี้เราก็ทำคานต่อ ทำคานต่อนะครับพรุ่งนี้เหล็ก เหล็กศาลา พบสุขมาแล้วครับโอ้โหช่วงนี้ของ ขึ้นอย่างแรง เพราะว่าด้วยผลของน้ำมันอย่างที่พี่น้องเรา ทราบเรื่อง สงครามยูเครนรัสเซียอะไรต่างๆทำให้น้ำมันแพงพอน้ำมันแพงทุกอย่างก็แพงเลยเหล็กที่เราเคยคำนวณ ก่อนที่จะทำงานก่อสร้างมันขึ้น เกือบจะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยครับพี่น้อง <laughs> แต่ความโชคดีของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนามเราคือ เรามีคณะกรรมการคณะที่ปรึกษาที่เข้มข้น ด้วยการ ให้ สมาคมยืมเงิน <laughs> เพื่อ เดินต่อ โดย ผู้ใหญ่ใจดีท่านหนึ่งให้ยืมหนึ่งล้านบาท และก็คณะกรรมการ หนึ่งในคณะกรรมการอีกคนก็คือ ถนัดดังธนกุล หรือคุณแอดนะครับให้สมาคมยืมอีกหนึ่งล้านบาทโดยไม่มีดอกเบี้ยนะครับ วันนี้Toy Kuwan ก็ขออนุญาตออกสื่อขอบคุณ ท่านทั้งสองและก็รายงานความคืบหน้าเกี่ยว เกี่ยวกับ การทำห้องน้ำ ห้องพักคนสวน รวมทั้งห้องเก็บของ ให้พี่น้องได้ทราบ นะครับ ก็วันนี้ก็ขออนุญาตออกคลิปคลิปหนึ่งนะครับให้พี่น้องได้เห็น ส่วนเรื่องซุ้มประตูก็ใกล้และคาดว่า อาทิตย์หน้าเราจะเริ่มเทเสาเทอะไรและเริ่มแล้วครับพี่น้อง อ่า พี่น้องทุกท่านอย่าลืมนะครับสถานที่แห่งนี้เป็นสมบัติของลูกหลานบาโหทุกคน ทุกคนเป็นเจ้าของทุกคนมีสิทธิ์ใช้ ถ้ามีโอกาสทุกคนก็ร่วมด้วยช่วยกันโดยเฉพาะคำแนะนำ สโลแกนของสมาคมส่งเสริมมิตรภาพเวียดนามคือ ทุกคำถามมีคำตอบ เพราะ ทำเพื่อส่วนรวม จริงๆ Toy Kuwan นายกสมาคมส่งเสริมมิตรภาพไทยเวียดนาม รายงานจากสุสานชาวไทยเชื้อสายเวียดนามแห่งประเทศไทยสวัสดีครับ